รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง เสนอ
สวัสดีครับ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับ เรายังอยู่กับพี่ศึกษา เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดนครพนม ผู้ค้นพบเส้นทางสู่ถ้ำนาคี ที่ทำให้ผมเนี่ยทึ่งกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติมากๆเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ก่อนเราพบกับเศียรนาคีที่ 9 ไปแล้ว วันนี้เราจะเดินทางเพื่อไปยังถ้ำนาคีกันต่อครับ
ตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่สมัยก่อนอ่ะถ้าขึ้นมาตรงนี้ก็จะเห็นชาวบ้านเอาไม้มาค้ำ
อ๋อ
เคยเห็นไหมเวลาไปเที่ยวธรรมชาติป่า
เคยเห็นบ้าง
เขาก็จะเอาไม้มาค้ำ
เพราะว่าเขากลัวว่ามันจะถล่มลงมาเนี่ยเหรอครับ
ไม่ครับมันเป็นความเชื่อของคนโบราณ
ว่า
เวลาคนโบราณเนาะเวลาญาติพี่น้องอ่ะเจ็บไข้ได้ป่วย การวิธีการแก้เคล็ดก็คือเอาไม้มาค้ำหิน หรือค้ำโพค้ำไทรค้ำหินก็คือหินนั้นมันมีความมั่นคงนะค้ำก็คือทำให้มั่นคงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้เป็นอุบายของคนโบราณ
อื
ครับ
ม
แต่ปัจจุบันก็จะมีวิธีการที่เวลานักท่องเที่ยวขึ้นมาเขาก็จะค้ำแบบนี้เอามือค้ำแบบนี้
เอามืออ๋อเอามือค้ำแบบนี้
แล้วก็อธิษฐาน
ครับผม
ให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงเงี้ย
ครับอืม
ก็จะประมาณนี้ทีเนี้ยแต่ทีเนี้ยเคยเป็นที่ พระท่านขึ้นมา พำนักแล้วก็ภาวนานะครับบริเวณเนี้ย
ครับ อืม ถ้าอย่างนั้นเรามาถึงที่นี่นะ เราต้องแก้เคล็ดแบบคนโบราณครับพี่
ข้างบนก็จะเป็นถ้ำใหญ่ถ้ำนาคีละ
อืม ทั้งหมดเป็นถ้ำนาคีแล้ว
ครับ
อืม อันนี้ก่อนที่เราจะเข้าถ้ำนาคีเราก็ได้พบกับหินอีกก้อนหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับหัวงูอีกแล้วนะครับ
ครับ อันนี้คือเสียงที่หนึ่งครับ เมื่อกี้เราเจอเสียงที่9มาเนาะนี่เป็นเสียงที่หนึ่งครับ
อืม ครับ ครับผม
ตรงนี้ก่อนจะขึ้นถ้ำก็จะมีอีกเสียงหนึ่ง
อ๋อ
เป็นเสียงที่7
917
ใช่ครับ
เดินไปทางนู้นเหรอครับ
ใช่เดินไปทางนู้นไม่ได้บอกเลขเนาะเมื่อกี้นะ
ไม่ได้บอกครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียงเหมือนแบบ
เสียงที่7ตรงนี้
เสียงที่7ใช่ไหมฮะ
ครับ อันนี้ก่อนจะขึ้นถ้ำก็จะเจอเสียงนี้ก่อน
คือผมเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเขาถึงได้จินตนาการว่าอันนี้น่าจะใช่เป็นเสียงหรืออะไรเพราะว่าลักษณะของพื้นผิวของหินเนี่ยไม่เหมือนกันเลยพี่
ครับ ใช่ครับ
ครับผม
บางคนมาถ้ามาเองเนี่ยอาจจะไม่รู้ทางขึ้นถ้ำนะ
ครับ
เนี่ยตรงเนี้ยเป็นทางขึ้นถ้ำ
แค่นี้เหรอครับ
ใช่ครับ
ผมนึกว่าเรามาถ่ายรูปเล่นๆเฉยๆ
เราต้องขึ้นเราต้องเข้าไปตรงนี้ครับ
เข้าไปตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
และแน่นอนเมื่อเราพบกับเศียรที่ 7 ก็แสดงว่าเป็นทางเข้าสู่ถ้ำนาคีแล้วล่ะครับ ทางขึ้นเนี่ยจะเป็นช่องบันไดนะครับค่อนข้างแคบและชันสักหน่อยเวลาขึ้นก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับ
อันนี้ก็คือประตูสู่ถ้ำนาคีแล้วใช่ไหมครับ
อันนี้คือหน้าถ้ำแล้วครับ
หน้าถ้ำอยู่นี่แล้ว
ใช่ครับ
อันนี้ใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตามหลอกพี่
อันนี้เหมือนยันคุ้มครองที่นี่เลยนะครับ ขยะจะไม่มีเลยในเส้นทางที่เราเดินมา
ไม่น่าละสะอาดหมดเลย
ใช่ครับ
ไม่มีขยะแม้แต่ชิ้นเดียวเลยครับผม
มันเป็นกุศโลบาย
ใช่เป็นกุศโลบายเพราะว่าขึ้นมาหนึ่งเดี๋ยวบางทีคนลืมพี่
ถ้า สายนี้ต้องแบบนี้นะครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราเข้าไปในถ้ำกันต่อ
ไปครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
อ๋อ นี่ครับเรามาถึงถ้ำนาคีอย่างเป็นทางการแล้วนะครับมาถึงนี้เราก็ต้องตีฆ้องก่อนเพื่อเป็นการบอกกล่าว
ครับ
เหมือนคล้ายๆกับขออนุญาตเข้าไปชมใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นต้องทำไงครับ
ใช่ใช่ ต้องไปขอพรนะครับตรงนู้น
ลงไปขอพรตรงนู้น
ด้านหน้าครับ
ครับผม ที่ศึกษาครับเห็นเขาบอกว่าบริเวณแถวนี้มีเศียรพญานาคด้วยเหรอครับ
ตอนนี้เป็นเสียงที่สอง
เศียรที่สองอยู่ตรงไหนครับ
ใช่ บริเวณนี้ครับ ก็จะหันหน้าไปทางพระพุทธรูป
ตรงนี้ อ๋อโห
ถ้าเราลงไปเราก็จะลงไปดูตรงนี้นะครับ
อันนี้อันซีนมากต้องคนที่ช่างสังเกตจริงๆถึงจะเห็นนะครับ
ก็จะอยู่ในน้ำครึ่งหนึ่งครับ
อยู่ตรงนี้อันนี้เลยใช่ไหมครับเนี่ย บริเวณถ้ำนาคีก็คือจะมีให้เรานั่ง เหมือนแบบนั่งอธิษฐานอะไรต่างๆบริเวณนี้
ใช่ครับแต่ว่าถ้าช่วงนี้มันจะชื้นหน่อย
ครับ
แต่ถ้าเป็นฤดูหนาวเนี่ยนั่งได้บริเวณนี้จะมีที่นั่ง
ครับ
สลับไปสมาธิได้
อ๋อแต่อันนี้คือฤดูฝนคือแบบว่าฝนมาตกตลอดเวลาเลยนะครับ
ละอองเข้าไป
ครับผม
ใครยังไม่เคยมานะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ว่ามาถึงถ้ำนาคีแล้วจะจบเท่านี้นะครับเรายังเที่ยวธรรมชาติกันต่อเพราะจากจุดนี้เนี่ยเรายังจะได้พบกับเศียรนาคีที่ 5 และเศียรนาคีที่ 6
นี่เรามาถึงจุดนี้แล้วหลังจากที่ลงจากถ้ำนาคี
นิดหน่อย
เมื่อกี้พี่ศึกษาบอกว่าเราจะได้เจอกับเสียงที่5กับเสียงที่ 6อันนี้นับไหมครับ
ครับ อันนี้ห้า
อันนี้5ใช่ไหมครับ
อันนี้ห้า
เวลาคนมองจะมองยังไงให้แบบดูเป็นเสียง
อันนี้จะเป็นด้านหลัง
ด้านหลังอยู่ตรงนี้
ด้านหน้าทางโน้นครับ
อ๋อเราจะเห็นด้านหน้าอยู่ทาง
ใช่ แล้วเขาคนเขาจะมาขอด้านหลัง
ครับผม
ครับอยู่ด้านหลัง
ก็ลักษณะเหมือนเป็นแท่นอะไรที่สามารถนั่งขอพรได้เหมือนกันนะครับนะแล้วเสียงที่6อยู่แถวๆนี้ไหมครับ
ใช่ ครับ ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้ด้านหลังเลย
โอ้โหอันนี้คือใหญ่มากเลยนะครับเสียงที่6เนี่ย ข้างๆ
นะครับ บางครั้งเนี่ย การจินตนาการมันต้องถ่ายรูปถึงจะเห็นชัด
ครับ
นะครับ
ในบริเวณระหว่างเสียงที่5กับเสียงที่6ตรงนี้ก็ยังมีความสำคัญอีกเหรอครับ ครับ
ตรงนี้ ถ้าจะเอาตามความเชื่อของสายมูก็เป็นจุดที่เขามาเปิดทรัพย์
อ๋อ
เราจะเห็นหินก้อนนี้นะ
ครับผม
ก้อนใหญ่ๆในลักษณะเหมือนพญาจงอางพญางูใหญ่เลย
อันนี้คือ เหมือนมากแต่ไม่นับว่าเป็น
ใช่ไม่นับในเสียนใช่ครับ
1ใน 9 ครับผม
แล้วก็ไอ้ตรงหน้าของเขาเนี่ยก็จะมีตรงนี้ที่เป็นลาย อันนี้มองลักษณะเหมือนเขาจะเรียกว่าพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์ก็ได้นะครับ
อ๋อ ถ้าพูดง่ายๆเลยเหมือนเป็นพระพุทธรูปเนาะหันข้างอยู่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นลายที่ธรรมชาติเกิดขึ้นเองครับ
เกิดขึ้นเองครับ
กี่ปีแล้วครับที่เห็นอยู่นะครับ
อ๋อตั้งแต่เจอก็เห็นแล้วครับหลายปีหลายสิบปีแล้วมั้ง
เป็น 10 ปีเลย
ที่เจอมา
ลายไม่เปลี่ยนเลยครับ
อาจจะมากกว่านั้น ลายจะไม่เปลี่ยน
โอ้
แล้วมันจะมีอีกจุดหนึ่งอยู่เมืองบางบด
ครับผม
อันนั้นเป็นฤาษียืนเลยตรงนั้นอ่ะ
อันนี้จะเห็นเป็นฤาษียืนเลยแต่อันนี้เห็นเป็นพระพุทธเจ้าโปรดสัตว์
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ละจุดของเส้นทางเที่ยวถ้ำนาคีเนี่ยมีให้เราได้ชมไม่เบื่อเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงเศียรนาคีที่ 3 แล้ว ที่เราจะได้เห็นความชัดเจนของหินเกล็ดพญานาคได้มากขึ้นครับ
ขึ้นมาพอหอบ <laughs> จากเสียงที่6ตอนนี้เรากำลังจะเข้าใกล้กับไฮไลท์ของเราแล้วบ่อชุบตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วระหว่างทางเราจะเจอกับอะไรอีกครับ
ก็เสียงที่สาม
เสียงที่3
นะครับตรงนี้ ที่ยื่นออกมาที่ยื่นออกมา
ที่ยื่นออกมาตรงนั้น อ๋อ
ตรงนี้เสียงที่สาม
อันนี้ก็แอบโดดเด่นเหมือนกันนะเนี่ยถ้าหากว่าเงยหน้าขึ้นไปมองนี่ใช่เลยนะครับ
ใช่ เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวส่วนมากจะถ่ายรูปกัน
ครับผม
ครับแต่ก่อนเราจะมีป้ายเนาะป้ายแบบว่านางแบบถ่ายยังไงเนี่ยให้เห็นเป็นภาพ
อ๋อครับผม
พอผ่านจุดนี้ไปก็จะไปบ่ออย่างเดียวเลยครับ
ร่วมเเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
อันนี้เราขึ้นมาเราเห็นเศียรพญานาคยังไม่ครบเลยใช่ไหมครับพี่
ยังครับยังอีกสอง
เหลืออีกสอง
ตอนลง
ครับผม แล้วระหว่างทางตรงนี้เราจะได้เจอกับอะไรบ้างครับ
อันนี้เราจะแยกไปบ่อชุบตัว
บ่อชุบตัวนี่ถือว่าเป็นเส้นทางที่เปิดใหม่เลยไหมครับ
เปิดใหม่ถือว่าเปิดใหม่
เปิดมานานหรือยังครับ
ก็เป็นฤดูฝนฤดูสอง
อ๋อครั้งแรกคือปีที่แล้ว
เดี๋ยวปีนี้ นะครับ
มีคนชุบเยอะไหมครับ
ก็น่าจะเยอะอยู่นะเพราะว่าต้องรอคิวบ่อชุบตัวนี่คือตรงนี้มันจะมีอยู่3บ่อ ตรงบ่อชุบตัวคือบ่อชะล้างร่างกายเอาสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายเรา
ครับ
แล้วก็อีกบ่อนึงคือบ่อเงินบ่อทองประวัติจริงๆก็คือ ไอแม่นางนาคีนะครับมาลงบ่อก่อนที่จะบำเพ็ญภาวนา
ครับ
ก็จะมาชำระล้างร่างกายตรงนี้ก่อนมาค่อยมาบำเพ็ญภาวนาตรงถ้ำ
เรามาถึงตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นบริเวณของบ่อชุบตัวแล้วใช่ไหมครับครับและเรามาถึงเนี่ยเราชุบตัวได้เลยป่ะครับ
ใช่ครับ ยังครับ คือก่อนที่จะลงบ่อเราต้องมาทำพิธีตรงนี้ก่อน
ทำพิ
ใช่ทำพิธีตรงนี้ก่อนก็คือทำพิธีเสร็จค่อยไปลงบ่อ
ธีนี่คือทำพิธีอะไรบ้างครับ
ทำพิธีกล่าว คำสวด เพื่อให้ที่ก่อนที่เราจะไปลงบ่อต้องมีการกล่าวก่อน
อ๋อ
ครับ กล่าวแล้วก็ค่อยไปอธิษฐานจิตก่อนที่ลงบ่อแล้วค่อยลงบ่อ
ครับผม
คือจะไม่อนุญาตให้ไปทำพิธีตรงตอนลงบ่อ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะ
ใช่ครับนักท่องเที่ยวเยอะรอคิวเยอะ
ๆครับ
ครับเราก็เลยตัดเวลาตรงนี้ออกแต่ก่อนนักท่องเที่ยวคือไปทำพิธีตรงนั้นเลยตอนนี้ต้องรอนานเป็นชั่วโมงก็ยังไม่ได้ลงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เลยต้องมาทำพิธีตรงนี้เสร็จก่อนค่อยลงตรงโน้น
แล้วเวลาเราลงไปชุบตัวเนี่ยนะครับเราลงไปนานไหมครับพี่
ก็ให้เวลากำหนด2 นาทีครับต่อคน
ไม่เกิน 2 นาที
ใช่ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราลงไป
พอเราอธิษฐานข้างบนแล้วนะครับแค่ลงไปทำตามอธิษฐานแค่นั้นเองครับก็คือ
ครับ
ก่อนมันจะลงได้สองครั้ง
ครับ
ก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันตก เพื่ออะไรเพื่อกล่าวให้อธิษฐานให้สิ่งไม่ดีที่อยู่ในร่างกายนั้นออกจากร่างกายแล้วให้หมดเลยนะครับแล้วครั้งที่สองก็คือหันหน้าไปทางทิศตะวันออก
อ่า
ก็คือขอให้สิ่งดีๆทั้งหลายขอให้เข้ามาในตัวข้าพเจ้าครับอันนี้ประมาณนี้นะครับ
อ่าครับผม
คือการขั้นตอนการลงบ่อ
ตอนนี้เรามาถึงบ่อชุบตัวแบบใกล้ชิดแล้วครับพี่ครับ
ครับ
ตรงนี้มีทั้งหมดกี่บ่อครับเนี่ย
ปกติตรงนี้มี3บ่อ
มีอยู่3บ่อ
ครับ
ครับผม
ก็จะมีบ่อชุบตัว
ครับ
บ่อเงินบ่อทอง แต่วันนี้น้ำค่อนข้างจะแรง
ครับผม
คงจะได้แค่บ่อชุบตัว
อ๋อเราก็ได้บ่อชุบตัวนี้แหละ
ครับต้องดูสถานการณ์ด้วย
เพราะว่าช่วงฤดูฝนคือน้ำหลากน้ำแรงมากนะครับเพื่อความปลอดภัย
ถ้าจะได้บ่อเงินบ่อทองต้องมารอบหน้า
<laughs> บ่ออยู่ตรงไหนบ้างครับพี่
บ่อก็จะมีตรงนี้ครับเป็นบ่อชุบตัว
ที่เห็นน้องเขานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือบ่อชุบตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กำลังจะลงครับ
ครับผมแล้วบ่อเงิน
บ่อเงินบ่อทองอยู่ตรงนี้ใกล้ๆกัน
อยู่แถวนู้นเลยเหรอครับ
ครับที่มองเห็น
อ๋อผมเห็นแล้วไอ้ตรงที่แบบว่ามีสันหินอยู่ตรงนี้ตรงนั้นที่เป็นมืดๆอยู่ก็คือบ่อเงินบ่อทอง
ใช่ครับ น้ำจะแรงพอสมควรคลื่น
อ๋อ
จะลงได้แค่บ่อเดียว
ครับเพื่อความปลอดภัยวันนี้เราได้บ่อชุบตัวบ่อเดียวก็ยังดีครับ
เอาละครับได้เวลาลงบ่อชุบตัวนาคีกันแล้วเชื่อกันว่าเมื่อเราลงไปในบ่อแล้วเนี่ยก็ตั้งจิตอธิษฐานมุดลงน้ำไปแล้วก็ขอพรโดยเราจะสามารถขอพรได้ข้อเดียวเท่านั้นนะครับ
มาถึงตรงนี้เป็นวิวที่แบบ อลังการมากพี่ครับ
ครับ ตรงนี้คือผานาคี
อืม
ผานาคีเป็นจุดชมวิวที่เราเปิดเข้ามาให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว
ครับผม
จะเป็นจุดสุดท้ายด้วย นักท่องเที่ยวไปทุกจุดแล้วจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายแล้วก็กลับลงแล้ว
อ๋อครับ
นะครับตรงเนี้ย มาถ่ายรูปเก็บที่ระลึกเก็บภาพอะไรต่างๆส่วนบริเวณรอบๆก็จะมีเราจะมองเห็นน้ำตกชั้นที่4ที่เราเดินผ่าน
อืม ผางอย
ใช่ครับแล้วก็น้ำตกชั้นที่3ด้วย
ชั้นที่3คืออยู่ตรงนี้คือจิ๋วมากเลยนะครับเนี่ยมองจากข้างบนลงไปอ่ะ
ใช่ ถ้าเรามองไปรอบๆนะครับไกลๆก็จะเห็นแม่น้ำโขงเห็นไหม
ครับ
ประเทศฝั่งลาวก็จะเห็นด้วยนะครับ
ครับครับ
ส่วนตรงหน้าผาตรงนี้ที่เป็นจุดเด่นเลยนะครับ จุดที่แรกจะเป็นจุดขาวๆจุดที่สองน่ะจะมีรูปเหมือนรูปพระหัตถ์ฝ่ามือ
อ๋อที่เป็นสีส้มๆ
นะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าถ้ำยา
ของพื้นหินนี่แหละ อืม
ถ้ำยาคือชื่อวัดที่อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
สมัยก่อนจะมีครูบาอาจารย์มาอยู่ข้างบน
ครับผม
มาปฏิบัติภาวนานะครับแต่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว
ครับ
จะฝาก คนที่ชมรายการบอกว่า เมื่อเราเข้ามาพบเจอธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่เราทำก็คือ คิดก่อนว่าให้หยุดทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่พวกเนี้ยที่งามๆเนี่ยเช่น
ครับ
เราไม่ต้องทำอะไรเยอะเช่น ไม่ต้องหยิบจับไม่ต้องเด็ดไม่ต้องเก็บอะไรออกไปจากสถานที่แห่งนี้นะครับเอาไว้ให้คนที่เขามาทีหลังได้เจอเช่นดอกไม้ที่สวยงามๆเช่นหินต่างๆที่มันมี
อืม ครับ
ลักษณะที่สวยงามก็อย่าเก็บ นำออกไป
อืม
สิ่งสำคัญก็คือขยะ
ครับ
นะครับขยะนี่สำคัญมากเมื่อเรานำอะไรเข้ามาเราต้องเก็บออกไป
ครับ
แค่นั้นเองครับอยากฝากไว้แค่นี้เพราะว่าสมบัติพวกนี้ไม่ใช่ของพวกเราเจ้าหน้าที่แต่เป็นสมบัติของคนทุกคนที่มาเยี่ยวชนเป็นสมบัติของโลกใบนี้นะครับให้มันอยู่กับเรายั่งยืนไปตราบนานเท่านานครับก็ฝากไปประมาณนี้ด้วย
เนี่ยการได้มาเที่ยวถ้ำนาคีที่อุทยานแห่งชาติภูลังกาในหน้าฝนแบบนี้เนี่ยผมว่าสวยที่สุดแล้วนะครับพี่
ครับ
อืม
เป็นฤดูท่องเที่ยวของอุทยานด้วยครับ
ครับผม
หลัง ถ้าเป็นฤดูฝนก็จะมีฤดูหนาว
อืม
ฤดูหนาวเนี่ยก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับการมาพักค้างแรม
ครับ
บนเขาอย่างนี้ครับกางเต็นท์ปิกนิก
อืม
ครับแต่ถ้าเป็นฤดูที่สวยคิดว่าน่าจะเป็นฤดูฝนนี่แหละ
ครับผมแล้วอย่างตอนนี้ถ้าหากว่าเรากลับลงไปแล้วเนี่ยเราจะได้เจอกับอะไรบ้างครับ
ตอนกลับลงไปเราก็จะเจอเราต้องผ่านเสียงที่8กับเสียงที่ 4พร้อมกับผ่าน
ครับ
ช่วงเมืองบางบท ครับบอกว่าเป็นทางเข้าเมืองบางบท นะครับตรงนั้น
อ๋อครับผม
แล้วก็จะมีอีก จุดถ่ายรูป อีกหลายๆจุดนะครับลงไปตามเส้นทางนะครับตรงนี้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บให้ครบทุกเสียนเลยนะครับตอนขาลงนะครับแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่วันนี้เนี่ยเหมือนได้มาแบบถึงจริงๆเพราะว่าได้ชุบตัวด้วย
ครับ
ฟินมากๆเลยครับพี่ศึกษาครับ เอาละครับแล้ววันนี้นะครับหมดเวลาลงแล้วนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่นะครับในสัปดาห์หน้ากับเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์นะครับวันนี้พี่ศึกษาผมเนี่ยต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อันนี้เสียงที่8นะครับ
เสียงที่8คืออยู่ตรงนี้ครับ
ใช่เนี่ยตรงนี้ที่มันเกยกันอยู่ตรงหินเกยกันอยู่
อ๋อ
ทางเข้าเมืองบางบท
อันนี้คือทางเข้าเมืองบางบทนะครับ
หรือเมืองลับแลนะคนเหนือเขาจะเรียกลับแลเนาะแต่คนอีสานเรียกบางบท
ครับ อ๋อ ครับผม
นะครับเป็น เป็น เขาอยู่อีกมิติหนึ่ง ระหว่างตรงข้ามกับเมืองมนุษย์นะแต่เขาสามารถมองเห็นเราแต่เรามองไม่เห็นเขาเฉยๆนะครับพวกชาวเมืองลับแลเมืองบางบทนี่นะครับเพราะตรงนี้มันจะมีรูปพระฤาษียืนอยู่
ครับ อ๋อ
ตรงนี้ครับ
อันนี้ก็คือเสียงที่4ที่เรา
ใช่
สามารถเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะซันแคลกเหรอครับ
ครับ
ที่ชัดที่สุด
ครับ
ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นเสียงสุดท้าย
ครับ
ที่เรา ในกำหนดใน9เสียงคือเสียงสุดท้าย
ครับ
แต่ในเส้นทางที่เราลงไปเนี่ยเราอาจจะมองได้อีก หลายหลายก้อน หลายตัวนะครับ
ครับ
อยู่ที่มุมมองแต่ละคนด้วยแต่จุดนี้เป็นจุดสุดท้ายสำหรับที่เราตั้งไว้9นะครับอันนี้เป็นเสียงที่4เสียงสุดท้าย
ครับผม ครับ เสียงที่4เสียงสุดท้ายแล้วถ้าหากว่าเรามองจากมุมนี้ไปนี่จะมีความรู้สึกว่าเหมือนงูกำลังแบบชูคออยู่เลยนะครับเนี่ย
ครับตรงนี้
นี่คือ
ชัดเจนมาก
ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ของเขาเองเลยนะครับ
ครับ
ไปด้วยกัน
เก็บเดือนและดาวมาวางเรียง
เรามารวมเดินเคียงกันมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
นั่งมองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
อยากจะชวนเธอไปเที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่
ขึ้นมาทีหลังไปด้วยกัน
ขอขอบคุณโรงแรม JB Place โทร 088 884 4419
Thailand.